ขอสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มา ออกงานงานไอ้เฮ็ดไอ้งานแจกข้าวของพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ผมก็เอาสี่คูณสี่มาลงนะครับแปดคูณแปดเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่ที่แคบ แล้วก็มันสิอันอยู่ใกล้เขาเจ้ามันแล้วก็อีกอย่างก็มื้อนี้ก็มีคนไอ้เสียชีวิตอีกคนนึงแล้วก็สำหรับเครื่องปรุงผมก็บ่มีหยังหลายแล้วก็เป็นมิกแปด channel นะครับเนาะ แล้วก็ สิบสอง channel ของ Yamaha จี ที หนึ่งสองศูนย์ เอส เนาะครับเนาะ แล้วก็ผมก็มื้อนี้ผมสิเล่นสองทางแล้วก็มื้อนี้ก็ผมก็ มีไอ้ Markertek และแล้วก็ไอ้เป็นมีของทดานะครับแล้วก็เป็นคอร์ดของไอ้ฮอตล็อก นะครับอ่าปลั๊กโหลดนะครับด้วยในไฟแห้งขนาดเนาะครับเนาะแต่ว่าบางที่มันก็ตัดแล้วผมจะว่าผมก็เฮียเฮียเฮียอยู่นะครับก็มีของคอมสันเนาะครับแล้วก็เป็นของ อ่า ซี เอ็น เนาะครับ แล้วก็เป็น power ประกอบของสร้างเอกจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับ อ่าอีกจักหน่อยก็ ก็ พระเพิ่นสิขึ้นมาสวดเนาะครับแต่ต้น sub bass ก็มีหยังแหน่ผมก็สิให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งกันเนาะครับ บรรยากาศของงาน งานอันนี้เนาะครับเนาะแต่ว่ามีคนตายเนี่ยแหละครับเนาะ อ่าก็เป็น เสียงกลางก็เป็นของสร้างมิกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ แต่ว่า sub bass เนี่ยครับผมสั่งมาใหม่จากสร้างมิกเนาะครับเป็นไส้ดอกของ อ่าโพพัด เนาะครับเนาะ โพพัดสิบแปดโค้งรอนะครับเนาะ อ่าทั้งหมดนะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนเออดอกของไอ้ค่านี้นั่นผมก็บ่ได้เอาลงมานะครับเพราะว่าเหลือไว้อยู่บ้านอีก สี่ดอกนะครับ sub bass เวลา sub bass ก็เอาเลนสี่คูณสี่นะครับมื้อนี้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แคบนะครับมันอันนั้นนะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบัติบ้านหินขันเนี่ยนะครับ ครับแต่สลับต่อผมก็ เล่นใน หนึ่งออกสองนะครับผมเล่นสี่โอห์มนะครับเนาะหนึ่งออกสองสลับ sub bass ส่วนเสียงกลางนั้นผมก็ เอ่อหนึ่งออกสองคือกันเนาะครับเนาะเล่นสองทางสลับมือนี้เนาะครับ ครับสลับมือนี้ก็เล่นสองทางก่อนนะครับเดี๋ยวดึกๆอาจจะได้เล่นสามทางก็ได้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบัติบ้านหินขันในเด้อครับเด้อ เออกินอากินข้าวนำกันครับอาจารย์มิก เอ่ออาจารย์มีทั้งบุรีรัมย์เฮานะครับ บรรยากาศของ
อ่าแซ่บ
เอ่องาน
อาจารย์นั่นสั่นให้ลูก
งานงาน
งานผู้ใหญ่เก่าเพิ่น
อืมครับเอ่อสำหรับพ่อผู้ใหญ่บ้านโบราผู้เมืองเนาะครับเนาะนี่ก็เป็นงานแจกของ นี่ครับเป็นเป็นนะครับ สำหรับเบื้องคลิปผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบัติบ้านหินขันด้วยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็มีโอกาส ตัวนี้แหละครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ